สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมาด้วย คลิปนี้ แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง ใช้กับหนึ่งตุลาคม ก็ เราไป ชมกันเลยเจ้านี้ สอนอบนสิบหน่วยบนเจ้าเก้เจ้าคี ฝากมา หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ฝากมา สามตัวเป็นแนวทาง ต่อไป ใบนี้ครับ เจ้านี้ก็ฝากมา โคตดโวนหนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งสอง ชุดศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งหกสามหนึ่งเก้าสามหนึ่งหก ห้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งหก ฝากมารวมหกชุด ต่อไปครับใบนี้สามตัวชุดเต็ม ใบนี้ก็เป็นแนวทางของ ทีเล็กฝากมาเก้าห้าเก้า เก้าห้าสอง เก้าห้าสี่ เก้าหกเก้า เก้าหกสอง เก้าหกสี่ เก้าเก้าสอง เก้าเก้าสอง เก้าเก้าสี่ ฝากมาเก้าคู่ ต่อไปเจ้านี้ ฝากมา เด่นล่างใบที่สี่ หนึ่งสาม สี่ หนึ่งสามสี่ เจ้านี้ครับท่าน ใบนี้ก็เป็นแนวทาง สิบล่าง ฝากมาเจ็ดแปดเก้า วิ่งศูนย์หนึ่ง ดึงศูนย์ จับคู่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า อเพชรนะท่านใบนี้อเพชรฝากมา บน หก สอง หกสองเก้าสามดึงหกสอง ฝากมา สี่ตัวดึงสองตัว ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับใบนี้ สิบหน่วยล่างนะ จับคู่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสอง ผีเสื้อดอกไม้ฝากมาชอบสองกับเจ็ด หนึ่งสามแปดหนึ่งสี่แปดสี่สองเจ็ดเก้าสามหก หนึ่งหกหนึ่งแปดสองเจ็ดสองแปดสองหกสามหก สามแปดสี่แปด ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน คุณชายฝากมา วิ่งบนล่างฝากมาห้าเก้า ฝากมาห้าฝากมาเก้า อดีตที่แล้วก็ฝากมาหนึ่งกับสอง แนวทันใหม่นี้ก็ฝากมาห้ากับเก้า ต่อมาเลยเจ้านี้ครับ ดับขากล่าง ฝากมาดับหกตัวเดียวดับตัวเดียวหก ดับหกตัวเดียวครับนะ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วผ่านมาแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยครับนะเป็นกำลังเจอกำลังใจด้วย เจ้านี้ สิบล่าง เจ้าสตางค์ ฝากมาเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสาม เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ฝากมาเจ็ดตัวเป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้รวมคู่สองตัวบน ชุดสรุป ใบนี้ก็คืออดีตที่แล้วนะอดีตเก่านะ อดีตเก่าสรุปแล้วผ่าน หนึ่งสองก็ผ่าน สองหนึ่งก็ผ่าน ผ่านคู่สองตัวบน แนวทันใหม่นี้ก็ฝากมาสี่ศูนย์ ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ สี่หนึ่งห้าหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง สี่สองห้าสองหกสอง เจ็ดสอง สี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสาม หกหกเจ็ดเจ็ดหกเจ็ด ต่อมาครับใบนี้ครับ ญาธิปนะญาธิปนะ ฝากมาสี่ห้าหก หนึ่งศูนย์ สี่ห้าหกหนึ่งศูนย์ สี่ห้าหกหนึ่งนะท่านไม่มีศูนย์นะ สี่ห้าหกหนึ่ง ต่อไปครับใบนี้ ก็ฝากมา เจ้านี้ก็ โคนขวนบินนะท่าน ฝากมาหลายชุดนะเคปหน้าจอได้หลักร้อยหกหลักสิบสองหกหลักหน่วยสี่ห้าแปดเก้า ฝากมาชุดหกสองแปดหกหกสี่นะท่าน คู่ล่างศูนย์สามสามศูนย์เด่นสามนะท่าน เจ้าโคนขวนบินต่อไปครับเจ้านี้ก็ยังเป็นนะท่านของโคนขวนบิน ก็ฝากมานะท่านหลักร้อยสิบหน่วยแล้วก็แต้มหลักหลักร้อยสิบหน่วย ฝากมาแต้มสองสี่หก ก็คัดเข้ากับเจ้านภัสเจมเจ้ารักษี เจ้าขวนเจ้าคนขวนบินก็ฝากมา อีกหนึ่งแนวทาง ต่อไปเจ้านี้คู่สองตัว หกศูนย์หกหนึ่งหกสอง ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด ศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดนะฝากมาเก้าคู่ เป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน ผีเสื้อและก็ดอกไม้ ฝากมาล่างสองตัว หกกับเจ็ดนะท่านหกเจ็ดนะ ฝากมาสองตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลย สำหรับข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย